หนังสือการเงินของคนจน หนังสือเล่มนี้ได้รับการสนับสนุนให้แปลเป็นภาษาไทยโดยบริษัทเงินติดล้อ ที่ต้องการให้คนที่ได้รับรู้เนี่ยต้องการให้คนไทยได้รับรู้แล้วก็เข้าใจวิถีชีวิตของคนจนอย่างลึกซึ้งกว่าความเชื่อเดิมๆ ที่ว่าคนจนนั้นจนเพราะว่าเก็บเงินไม่เป็น หรือเพราะบริหารเงินไม่เป็นถึงจน เพราะในความเป็นจริงแล้วคนจนนั้นบริหารเงินเก่งไม่แพ้คนชนชั้นกลางหรือว่าคนชนชั้นสูง ซึ่งสาเหตุหลักสำคัญก็เพราะว่าคนจนมีเงินอยู่น้อยนิด ดังนั้น ยิ่งมีน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องใช้สมองว่าจะทำยังไงกับเงินนั้นให้มันเกิดคุณค่าสูงที่สุด ถ้าพวกเขาออมเงินเก่งบริหารเงินเป็น แล้วเหตุใดพวกเขาถึงยังจนอยู่ ที่คนจนยังจนอยู่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่คนจนอยู่เนี่ยไม่เอื้อต่อการออม ลองคิดดูว่า ถ้าคุณต้องอยู่บ้านกระต๊อบ เพิงสังกะสี ที่อาจจะถูกมองลอดเข้ามาจากภายนอกเมื่อไหร่ก็ได้ คุณคิดว่า จะเอาเงินเก็บไว้ตรงไหนในบ้านถึงจะปลอดภัยได้พอ จริงไหม ด้วยความที่บ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยของคนจนเนี่ยไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดเหมือนกับบ้านคน ชนชั้นกลางทั่วๆไป กำแพงก็ไม่ได้มี บ้านก็ ดู น่ารื้อน่าบุกน่าค้นหา ทำให้การจะเอาเงินเก็บไว้ในลิ้นชักที่บ้านพร้อมกับล็อกกุญแจมันก็ทำให้ดู ยิ่งน่าสงสัยอ่ะมันดูเสี่ยงที่คนนอก ที่เข้ามาแล้วมันเป็นการส่งสัญญาณว่า ไอ้ตู้ที่ล็อกเนี่ยน่าจะมีของสำคัญอยู่แน่ๆหรือดีไม่ดี พอเอาเงินสด สอดไว้ใต้มุ้งใต้หมอน ก็อาจจะถูกคนในบ้านนี่แหละ ที่อาจจะเข้ามาหยิบเข้ามาค้นเจอได้ จากนั้น ก็เผลอไม่ได้ที่จะเอาเงินไปใช้กับเรื่องอื่นที่ อาจจะจำเป็นชั่วคราวในตอนนั้นก็ได้จนพลาดโอกาสที่จะเปลี่ยนเงินออมให้กลายเป็นเงินก้อนที่จะทำให้คนจนนั้นหลุดออกจากกับดักของความจนได้ แล้วนั่น ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไม คนจนจำนวนไม่น้อยมักจะเลือกที่จะออมเงินผ่านทอง เพราะว่าพวกเขารู้สึกว่าการเปลี่ยนเงินให้อยู่ในรูปแบบของทองนั้นปลอดภัยกว่า ก็ซึ่งสามารถพกติดตัวไปได้ด้วยตลอดเวลา ถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนทองให้กลายเป็นเงินก็สามารถทำได้ง่ายๆกว่าทรัพย์สินประเภทอื่น แล้วการออมของคนจนก็ไม่เหมือนกับคนชนชั้นอื่นโดยเฉพาะคนรวย คนชนชั้นอื่นอาจจะออมเพราะว่าต้องการออมไปเรื่อยๆสะสมเอาไว้ใช้หลังเกษียณ หรือว่าออมเอาไว้ก่อนโดยที่ยังไม่ได้มีเป้าหมายอื่น นอกเหนือจากการออมไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีเป้าหมายว่าออมไปเพื่ออะไร แต่กับคนจนนั้นต่างกันลิบลับเลย เพราะทุกครั้งที่พวกเขา ออมเนี่ยพวกเขา ล้วนมีเป้าหมาย ทุกครั้งที่ออมล้วนมีเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นการต้องการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าออมเพื่อเงินสินสอดของลูกออมไว้เพื่อ ค่าใช้จ่ายในการไปหาหมอรักษาพยาบาลหรืออาจจะออมไว้เพื่อต่อเติมบ้าน ดังนั้นการออมของคนจนก็คือการเปลี่ยนเศษเงินเล็กๆน้อยๆที่ด้อยค่าให้กลายเป็นเงินก้อน ที่มีค่าพอที่จะทำอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นจริงได้ พวกเขา มักจะไม่ค่อยออมเพราะว่าคิดถึงเป้าหมายในระยะยาวเกินที่จะสามารถจับต้องได้ เพราะว่า ทุกการออมของพวกเขาเนี่ยล้วนมีเป้าหมาย ที่สำคัญที่ต้องพิชิตให้ได้นั่นเอง แล้วปัจจัยสำคัญที่ทำให้การออมประสบความสำเร็จก็คือวินัยในการออมอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ออมบ้างไม่ออมบ้างหรือว่า ถูกความจำเป็นเฉพาะหน้าบางอย่างมาแย่งเงินที่ควรจะออมไปเป็นประจำจึงทำให้เกิดบริการช่วยออมของคนจนที่แปลกกว่าคนชนชั้นอื่นในสังคม คนชนชั้นอื่นเวลาที่ออมเงินเราก็จะได้ดอกเบี้ยแต่กับคนจนเนี่ย พวกเขาจะต้องเสียค่าบริการออมเงินเป็นจำนวนแพงไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ดีๆอีกด้วยซ้ำ เพราะพวกเขา รู้ว่า ถ้าไม่มีใครมาบังคับให้พวกเขาออม ก็ยากมากเลยที่พวกเขาจะเปลี่ยนเงินออมให้เป็นเงินก้อนได้ ก็เลยเกิดบริการเดินเก็บเงินออมตามบ้านของลูกค้าทุกๆวัน ดังนั้นสิ่งที่คนจนจะต้องเสียไปก็คือค่าบริการเดินทวงเงินออมของตัวเอง เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าปล่อยเงินไว้กับตัวหรือว่าอยู่ในบ้านก็จะต้องมีเรื่องให้ได้เสียเงินออกไปอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นถ้าใครที่สามารถสร้าง business model ให้คนที่มีวินัยในการออมได้ รับรองว่า คุณจะสามารถทำกำไรจากตรงนี้ได้ไม่มากก็น้อย ก็ไม่จำเป็น ที่จะต้องเป็นคนจนหรอก คนชั้นกลางคนทั่วไป ก็ ที่อยากจะมีวินัย ก็สามารถทำได้ เรื่องแบบนี้ทำให้นึกถึง วัยเด็กๆเนาะสมัยที่ยังเรียนอยู่ประถมบางทีเนี่ย อยากจะได้รถบังคับคันหนึ่ง แต่ราคามันก็หลายร้อยบาทเลย ก็ไม่สามารถซื้อหาได้ทันที บางทีจะเอาเงินเก็บ จะเก็บเงินให้ครบด้วยตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่ายาก รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ ไหนจะกิเลสของตัวเอง ไหนจะกิเลสของคนที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่สมัยเด็กๆเนาะ ที่บางทีเนี่ยก็ชอบ ริบเงินออมเราเนี่ยด้วยเหตุผลที่ว่า เก็บไว้กับแม่ดีกว่าเนาะ เก็บไว้กับพ่อดีกว่า เดี๋ยว โตแล้วค่อยเอาอะไรประมาณเนี้ย แต่แล้ว เงินที่เก็บได้ทุกครั้ง ก็ไม่เคยกลับมาหาเราเลย จริงไหม หรือการรวมตัวกันเพื่อการออม เพื่อที่จะเอาไปทำประกันภัย ประกันอัคคีภัยของคนในชุมชนก็น่าสนใจ เพราะว่าปัญหา คือ คนจนเพียงคนเดียวไม่สามารถหาเงินมาทำประกันอัคคีภัยได้ ทั้งที่บ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยของพวกเขา ก็ล้วนแล้วแต่สามารถติดไฟได้ง่ายดายทั้งนั้น พวกเขาจึงใช้วิธีการลงขันรวมกลุ่มกันกับเพื่อน เพื่อมาทำประกันอัคคีภัยให้กับคนในชุมชน ซึ่งถ้าเมื่อไหร่เกิดอัคคีภัยขึ้นมา เขาก็จะไปเคลมประกันมาได้ แล้วก็เอาเงินที่ได้มาเนี่ยกระจายคืนให้กับทุกคนที่ร่วมลงขันออมไปด้วยกัน เห็นไหมคะว่าคนจนเนี่ยถือว่าเก่งนะในเรื่องของการบริหารจัดการเงิน ที่มีอยู่น้อยนิดให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ หรือการออมผ่านวงแชร์ วงแชร์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการออมที่น่าสนใจมาก วงแชร์ก็เป็นวิธีการออมของคนส่วนใหญ่ที่ต้องการเข้าถึงเงินก้อนแบบง่ายๆ และก็ไม่ยุ่งยาก หลายคนเนาะก็น่าจะคุ้นเคยกับคำว่าวงแชร์ไม่น้อยอยู่เหมือนกัน ซึ่งจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็พบว่าวงแชร์ได้เกิดขึ้นอย่างน้อยเมื่อ 600 ปีที่แล้วในประเทศญี่ปุ่น ซึ่ง หลักใหญ่ๆใจความสำคัญของวงแชร์ก็คือ การเอาเงินเล็กๆเนี่ยมารวมกันเป็นเงินก้อน แล้วก็ กระจายกันออกไปในกลุ่ม เพื่อให้แต่ละคนเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากเงินก้อนนั้นได้ ก็ทำให้ วงแชร์ เนี่ย มีจุดตั้งวงขึ้นมาจากปัญหาของการร้อนเงินของคนในชุมชน ที่ทุกคนก็ช่วยกันเอาเงินไประดมทุนนั้น แล้วก็ไปแจกจ่ายกันให้ครบทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน จะเรียกได้ว่าเป็นกองทุนรวมเฉพาะกิจในระยะสั้นก็ไม่ผิด สรุปหนังสือการเงินของคนจนเล่มนี้ทำให้ คนที่ไม่จนได้เข้าใจว่าแท้จริงแล้วคนจนเก่งในการบริหารจัดการเงินแค่ไหน พวกเขาติดก็แค่ข้อจำกัดบางอย่างในเรื่องของการเข้าถึงบริการทางการเงินที่ดีที่ทำให้ต้องมีต้นทุนในการออมที่สูงไม่แพ้กับการกู้และต้นทุนของการกู้ก็สูงยิ่งกว่าที่จะจินตนาการไหวซะอีก ก็ต้องขอขอบคุณหนังสือเล่มนี้ที่ถูกนำมาแปลเป็นภาษาไทยและก็หวังว่าจะทำให้คนรวยบางคนที่ฟังหรือว่าอ่านอาจจะเกิดไอเดียอยากจะทำธุรกิจกับคนจนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นไปพร้อมๆกัน จนสามารถหลุดพ้นจากกับดักของความยากจนได้มากยิ่งขึ้น และก็ขอให้ไม่มีใครที่จะต้องทนทุกข์กับความจนอีกต่อไป